ลำบากมาก ห้องน้ำก็เข้าไม่ได้
กลัวตัวแบบงูมั่งกลัว
ใช่ ใช่ใช่ใช่เคยเคยมีเข้ามาไหม
งูอะไรเงี้ยนอนไม่หลับตะเข้อย่างเงี้ย
สวัสดีครับเดวิดฟางครับ DXC Journey ครับผมอยู่ตำบลบางหลวงอำเภอบางเลนครับเออแล้วก็เป็นจังหวัดนครปฐมครับวันนี้จะมาเยี่ยมชมที่มีน้ำท่วมอีกครับแล้ววันนี้มีผู้พิเศษครับที่จะไปกับเราคือกำนันของเขตนี้ครับเดี๋ยวก็ไปพบเขาครับแล้วก็คุยเรื่องน้ำท่วมครับสวัสดีครับผมผมเดวิดครับ
สวัสดีครับ ครับ
DXC Journey ครับ ไทยพีบีเอส
ครับ ครับ
คุณกำนันครับชื่ออะไรครับ
ครับ ผมกำนันสุประสิทธิ์อัตนันท์กำนันตำบลบางหลวงครับ
แล้วได้ข่าวว่ามีเรือให้เราล่องแล้วก็ออกไปเผชิญหน้าแล้วก็เจอชาวบ้านที่เจอน้ำท่วมนะครับ
ครับมีครับเดี๋ยวโดยจะนำโดยผู้ใหญ่หมู่สิบสามจะพาไปครับ
ไปกับเราไหมครับ
ผมไม่ได้ไปครับผมติดภารกิจครับ เรื่องชลประทานครับเดี๋ยวจะให้ผู้ใหญ่นำพาครับ
สวัสดีครับ
ครับครับ
สวัสดีครับผมเดวิดฟองครับ DXC Journey ครับ ไทยพีบีเอส นะครับอยู่กับใครบ้างครับ
ก็อยู่กับเพื่อนหลานเนี่ยทั้งหมดเจ็ดคน
สิ่งที่ต้องการคือตรงนี้ต้องการอะไรบ้างครับ
ได้ตังค์ก็ดีเหมือนกัน เพราะว่าจะมาซ่อมแซม
โอเคครับ
ซื้อไอ้เนี่ยตู้ตู้พังหมดเลย ไม่มีใส่เสื้อผ้าเลยจะต้องขนออกหมดอ่ะ ที่นอนก็พังน้ำมามาที่เก็บหมดอ่ะมากเลย
คือ แล้วแล้วก่อนก่อนหน้านี้ก่อนปีนี้ลำบากขนาดไหนนี้น้ำท่วมเคยเจอทุกปีแล้วว่าสิบปีที่แล้ว
ไม่ไม่ ไม่เพิ่งปีนี้เยอะเพราะปีแล้วน้ำมาเยอะ
เยอะเยอะเลย น้ำเข้ามาเรารู้อะไรล่วงหน้ายังไงครับรู้ว่ามีการแจ้งเตือนไหมเก็บของได้ทันหรือเปล่าครับ
ก็เก็บทันอยู่เพราะฝนมันตกไงฝนมันตกแล้วน้ำมันขึ้นพอน้ำขึ้นมาแล้วก็เก็บของเก็บอะไรขึ้นขึ้นเอาไว้ไง
เก็บทัน ก็ ใช่ ครับ
มันแค่นี้
ชั้นสองนี้เนี่ยมันขึ้นมาถึงประมาณหัวเข่า
จ้าจ้าเนี่ยแค่นี้
ตอนนี้นะ
นี่มันลงไปเยอะแล้ว
อันนี้ลงไปเยอะแล้วแล้วเราคือนอนนอนตรงนี้แล้วเวลาทำอาหารออกไปซื้อของในตลาดทำยังไง
ก็ก็พายเรือไป
พายเรือไป
จ้ะเนี่ยพายเรือลำนี้ไป
อ๋อเรือละเรือลำนี้
จ้ะ
แล้วนอนหลับปะ
ก็ไม่ค่อยหลับก็กลัว
กลัว
กลัวตัวแบบงูมั่งกลัว
ใช่ ใช่ใช่ใช่เคยเคยมีเข้ามาไหม
งูอะไรเงี้ยนอนไม่หลับตะเข้อย่างเงี้ย
อย่างนั้นผมขอให้กำลังใจแล้วก็ให้สู้นะครับ
จ้ะสู้
ขอบคุณมากที่ให้มาชมมาชมมาเยี่ยมนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ๆจ้า
ขอให้โชคดีนะครับสู้ๆนะครับ
จ้า จ้าจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมชื่อเดวิดครับ DXC Journey ครับ ผมรู้สึก แย่นะครับที่จะต้องเจอผู้คนที่อยู่ในบ้านที่แบบเจอน้ำท่วม
อืม
คืออยู่บ้านบ้านหลังนี้เจอน้ำท่วมบ่อยครั้งหรือเปล่าครับ
มันไม่มากอย่างนี้
ไม่มากอย่างนี้
ที่มากอย่างนี้ก็คือสองครั้งแหละ
สองครั้ง
อืม
แสดงว่าปีที่ห้าสี่
ใช่ อาสี่กันเนี่ยคาบจะน้ำเนี่ย
คือ อ๋อมากมากกว่านี้อ๋อมีคราบอยู่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยหลาน
บ้านหลังใหญ่นะ
ก็ดั้งเดิมเขามาอย่างนี้ไง
เออ
ก่อนนี้เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่
อ๋อแล้วคือคือประกอบอาชีพชาวนาด้วยป่ะ
เออ ทำไร่ปลูกผัก
อ๋ออ๋อทำไร่ปลูกผักถ้าเป็นไปได้ยายอยากอยากได้อะไรบ้าง
ซ่อมแซมเนี่ย
ซ่อมแซมบ้าน
อ่าใช้เงิน
กี่แสน
<laughs> ฉันก็อยากได้เยอะแหละ
<laughs> กี่กี่กี่แสนอยากได้เยอะ
อ่า
โอ้คิดว่าจะได้ไหมครับ
ไม่รู้เฮ้ย
ไม่รู้ต้องต้องต้องมีความหวังนะครับต้องมีความหวังนะแต่ก็ขอให้เป็นไปได้แล้วกันนะ
เต็มไม่หมด อืมก็เดินสายเนี่ย
โอ้ รอบตัวเลยเตา
เออ ลำบากมาก ห้องน้ำก็เข้าไม่ได้ ทั้งฝานี่รื้อทิ้งอันนั้นมันก็ต้องรื้อมันเปียกหมดอ่ะ
ยายครับ ผมไม่มีอะไรให้นอกจากกำลังใจจากคำพูดนะครับให้กำลังใจแล้วก็สู้ๆนะครับขอให้สุขภาพทุกคนที่อยู่ในบ้านนี้
อ้าว จ้า อ่า
สุขภาพดีนะครับ
อ่าสาธุ
อยู่หาความสุขได้นะฮะสาธุนะครับสวัสดีครับ
อ่า สาธุสาธุสมพรปากจ้ะ
สวัสดีครับลาก่อนนะ
อ่า